สวัสดีค่ะ พบกับ Patchamon คนนี้ เอ็ม จี รังสิตป้ายแดงกับโปรโมชั่น MGVS HEV รุ่นนี้เป็นระบบไฮบริดนะคะ โปรโมชั่นออกรถฟรีดาวน์หรือเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษสูงสุดนานถึง หก ปี ของแถมประตูท้ายไฟฟ้าพร้อม kick sensor จัดเต็มอีกมากมาย ติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สาม เก้า ห้า หนึ่ง สี่ สอง แล้วพบกันที่ MGAble รามคำแหงนะคะ สวัสดีค่ะ